เลื่อนมาเออสวยงามครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท แล้วก็ยังไงมาต่อไหมโอเคครับ สี่ร้อยแปดสิบ ครับ แล้วมาต่ออีก สามพันหนึ่งร้อย บาทครับ ตัว A ว่ายังไงครับ อุ้ยเรียบร้อย โอ้โห เก้าพันหกร้อย ครับ อุ้ยพอเลย พอเลยผู้ชม เออตัว J มาต่อครับ เอาแล้ว Y โยงเฉยเลยครับ จังหวะนี้เอาเลยตัว K มา โอ้โห สี่พันสี่ร้อย บาทครับ
คำเตือน คลิปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป วิดีโอนี้จะทำเพื่อความสนุกเท่านั้น เพื่อไม่เกิดภาระทางการเงิน ควรเล่นอย่างมีสติสัมปชัญญะ
เอาละผมผู้ชมฮะกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้เนี่ยเรามาอยู่กันใน เกมสาวถ้ำของทางค่าย พี จี นั่นเองนะฮะ มา วันนี้มาจัดกันในทุนห้าสิบบาทกันหน่อยครับนะวันนี้ นะมาเริ่มต้นกันที่ bet สักประมาณสองบาทก่อนนะ bet สองบาท สามสิบรอบไปผู้ชม bet สองบาทสามสิบรอบไปนะครับหมุนไปก่อนนะมาดูกันว่ามันจะเข้าให้เราหรือเปล่าครับกับทุนแค่ห้าสิบบาทนะ อือหืออือหือ <laughs> ยับเลยผู้ชมโอ้โห มาอยู่ครับสี่บาทเอาแล้วโอ้โหหน้าแดงมาเอา หนึ่งพันบาทสวยงามเดียบงานนี้โอ้โหนึกว่าจะยับเลยครับผู้ชมนะเงินรางวัล super mega ครับ โอ้โห นึกว่าจะยับแล้วผู้ชมตะกี้นะ เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยนะ เอาหน่อย มับเขาให้โอ้โหไม่เข้าครับ เบ็ดสองบาทครับมันกินเราไปทีละนิดนะเนี่ยผู้ชมดูดิ ถ้าสมมติว่าไอ้หนึ่งพันไม่เข้าคือมันกินเราไปทีละนิดเลยเนี่ยมาเอาโอ้โห สี่ร้อยสามสิบสองก็มาครับ โอ้โห มันกินไปแล้วมันจ่ายเดี๋ยวผู้ชมโทษที <laughs> เออ มาในวันนี้ หนึ่งจุดแปด เข้ามาครับ ตัว A ไม่เข้าเลยนะผู้ชม มาต่อไหม ตัว K ครับสวยงามแล้วก็โอ้โหเลขสิบไม่เข้าต่อนะ หนึ่งจุดหกศูนย์ ครับยังไงมาต่อไหมโอ้โห ถามจริง กูถามจริงมึงแตกมึงแค่นี้โอเคครับสวยงามอยู่เป็นเกมที่ ผมไม่ค่อยอยากจะเล่นเท่าไหร่นะผู้ชมเกมนี้มันจ่ายถูกนะแต่ถ้ามันมาแบบเมื่อกี้แต่ถ้ามันมาเอ้าโอ้โหนี่ไงมันมาแบบนี้แหละผู้ชมโอ้โหสามร้อยบาทครับ เอาว่ะเอาเรื่องจัดผู้ชมแล้วตัวเคมาต่อครับ เลขสิบไม่เข้านะ ไม่เป็นไรครับกระวัน super mega ครับสี่ร้อยสามสิบบาทเข้ามา โอ้โห ทุนห้าสิบบาทครับเราจะสร้างตำนานไปด้วยกัน <laughs> มาหน่อยเออสิบสองบาทครับสวยงาม โอเคได้อยู่ สิบสองบาทนี่หมุนได้กี่รอบวะผู้ชมสิบสองบาทนี่หมุนได้ประมาณอ้าวโอ้โห ฟีเจอร์เข้าอีก กูตกใจอะไรนักหนาปะเนี่ย สิบสองบาทนี่หมุนได้ประมาณสอง สี่ หก แปด สิบ สิบสองหมุนได้ประมาณหกรอบครับ โอ้โห มา แผนต่อครับจังหวะนี้ว่ายังไงตัวเคครับสวยงาม แล้วก็ ยังไงวายมาแบบนี้ ตัวเจครับ ไม่เข้านะผู้ชมสีเขียวนะ หน้าเขียวของเราเนี่ยผู้ชม เอาว่ะหนึ่งร้อยเก้าสิบสองบาทเข้ามาครับเงินรางวัล super mega ถ้ามันเข้า feature เองผมว่าคุ้มครับแต่ถ้าเราซื้ออ่ะมันไม่คุ้มครับเกมนี้ นะมันส่วนน้อยครับที่อ่ามันจะคุ้มครับแต่ถ้าเข้าเองอ่ะผมว่ายังไงก็คุ้มชัวร์ๆครับ มันถึงคูณสิบแปดแล้วมันจะไม่มาให้นี่ไง นี่ไงถึงคูณสิบแปดแล้วมันจะไม่จ่ายไงประเด็นมันเล่นตัวไง เอาว่ะ มาอยู่มาอยู่แหม โอ้โหมึงมาแค่นี้ เออเงินรางวัล super mega ครับได้อยู่ครับกับ bet สองบาทของเรา เอาว่ะผู้ชมขึ้นมา สองพันสองร้อย แล้ว เอาเรื่องจัดครับมาอีกเจ็ดรอบครับกับ bet สองบาทของเราเอาเลย feature ว่ายังไงครับ scatter เข้าหรือเปล่าครับ มับ <laughs> ไม่เข้า เลขสิบครับว่ายังไงเลขสิบโอเคสวยงามครับเลขสิบมาอยู่ แล้วก็ โอเคตัว K กับตัว Q ครับตัว J ว่ายังไงครับมาต่ออีกสวยงามครับได้สีชมพูไหมได้สีชมพูไหมได้สีชมพูไหม เลื่อนมาไหมสีชมพูสีชมพูเออโอ้โหผู้ชม มาอีกครับห้าร้อยสี่บาทนะผมผู้ชม โอ้เงินรางวัล super mega ครับสุดจริงครับสุดจัดประหลัดบอก มาอีกสามรอบครับ เอาหน่อยเอาหน่อย โอเคตัว A ได้อยู่ครับ มับเขาให้โอ้โหสามแปดครับแล้วมาต่อไหมไม่เข้าต่อนะผู้ชม นะเงินรางวัลก้อนโตครับ สี่สิบเอ็ดบาท นะครับ มา bet สองบาทพอแล้วผู้ชมเดี๋ยวขอ bet สี่สิบสัก สิบรอบก่อนอะ bet สี่สิบขอสิบรอบก่อนนะผู้ชม นะมาลุ้นกันหน่อยครับกับ bet สี่สิบบาทของเรา บทจะดูดมันก็ดูดไปแบบดื้อๆเลยนะผู้ชม เอาหน่อยเอาหน่อย เอาหน่อยมาหน่อยเว้ยเออสวยงามครับตัว E ว่ายังไงครับตัว E มับก็ให้โอ้โหเก้าร้อยหกสิบครับแล้ว หน้าแดงครับเสียดาย ถ้า Y ตรงนี้มาโผล่ตรงนี้นะผู้ชมหน้าแดงตะกี้คือมันอยู่ที่คูณหกใช่ไหมผู้ชมผมบอกเลยว่า กรี๊ดลั่นบ้านครับ มา จังหวะที่เก้าสิบหกครับเราก็ไม่เข้าต่อเลยผู้ชม ใจร้ายใจดำเกินนะแต่อย่างว่าเลยผู้ชมเงินเราก็ยังขึ้นอยู่นะ ดีกว่ามันลดไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับนะให้มันอยู่คงที่หรือให้มันขึ้นดีกว่า มา สวยงามครับหนึ่งร้อยหกสิบแล้วก็ตัวคีปุ้มก็ให้ ห้าร้อยหกสิบครับ โอ้โหสุดจัดประหลัดบอกครับเงินรางวัลก้อนโต แปดร้อยหกสิบแปดครับ มา สาวถ้ำ bet หนึ่งร้อยบาทครับ ได้ไม่ได้ช่างมันแล้วกัน <laughs> ผู้ชม <laughs> ขอสักสิบรอบก่อนครับ bet หนึ่งร้อยบาทสิบรอบเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทครับซึ่งเราก็ยังไม่ขาดทุนครับ หนึ่งพันหกร้อย บาทเข้ามาครับแล้วก็ยังไงจังหวะนี้มาต่ออีกโอ้โห หนึ่งพันหกร้อย ครับ โอ้โหไม่เข้าต่อ ไม่เป็นไรผู้ชมนะเงินรางวัลก้อนโตเข้ามาครับ สามพันสี่ร้อย บาทครับเอาแล้วหน้าแดงมาครับสองร้อยสิบไม่รอตัวคูณเลยผู้ชมมันตกมาก่อนเลยนะครับผมผู้ชม มาหน้าแดงมาไหม ไม่เข้าครับ ไม่เป็นไร มันเข้าแบบไม่มีตัวคูณเราไม่เอาดีกว่าผู้ชม เอาวะเอาวะเอาวะเลื่อนมา เลื่อนมาเออสวยงามครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทแล้วก็ยังไงมาต่อไหมโอเคครับสี่ร้อยแปดสิบครับแล้วมาต่ออีก สามพันหนึ่งร้อย บาทครับตัว เอ ว่ายังไงครับอุ้ยเรียบร้อยโอ้โห เก้าพันหกร้อย ครับ อุ้ยพอเลยพอเลยผู้ชมเออตัว J มาต่อครับเอาแล้ว Y โยงเฉยเลยครับจังหวะนี้เอาเลยตัว K มาโอ้โห สี่พันสี่ร้อย บาทครับ โอ้โหจอดสุดท้ายนี้ครับรวมกันเป็น สองหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ บาทครับเงินรางวัล super mega นะ โอ้โหสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับฝากกันด้วยครับกับเกมสาวถ้ำของทางค่าย พี จี นั่นเองนะฮะ สุดจริงๆครับเกมนี้